คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิวตู้ห้องน้ำแบบแบ่งเป็น สอง ห้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ห้องน้ำที่เตรียมจัดส่งที่กรมทางหลวงเส้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับช่วงสงกรานต์ที่เป็นตู้ห้องน้ำแบบแบ่งเป็น สอง ห้อง รายละเอียดของทั้ง สอง ตู้นี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ ขนาดกว้าง หนึ่งเมตรยี่สิบ ยาว สองเมตรแปดสิบ สูง สองเมตรห้าสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอกถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ ที ยู เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที ยู เอ Gripton อย่างที่เห็นในภาพโครงสร้างจะเป็นสีน้ำเงินครับ ตัวตู้ครับมีขาตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่สี่ขานะครับ ก็สามารถยกสูงลอยได้เลยนะครับ ตัวผนังและหลังคาเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบนแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง และตรงกลางจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟมหรือ Isowall นั่นเองนะครับ ความหนาอยู่ที่ สอง นิ้ว คุณสมบัติคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ และเรานำมาใช้เป็นตัวผนังของตัวตู้ที่เห็นเป็นสีขาวนี่นะครับ แล้วก็ตัวหลังคา ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายนะครับ จะเห็นอยู่ด้านบนนะครับ สี่หูแล้วก็ตรงนี้อีกสี่หูครับ และหลังคาจะยื่นออกมาด้านละ สิบห้า เซนครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวตู้นะครับเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสองห้องอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวด้านหน้าของตัวตู้ครับ จะเป็นห้องที่เปิดออกฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะเป็นห้องน้ำคือเป็นทั้งชายหญิงรวมกันนะครับ ลูกบิดนะครับเป็นของเยลประตูนะครับ เป็นบานเปิด ด้านในนะครับ ทั้งสองห้องจะเหมือนกัน พื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว ที่ใส่กระดาษทิชชู่ สุขภัณฑ์ ฝักบัวชำระ ราวแขวนผ้า โหลดตัวเบเกอร์ circuit ครับ หลอดไฟ แอล อี ดี พัดลมดูดอากาศ กระจกเงา พร้อมเคาน์เตอร์ และอ่างล้างหน้า และจะมีตัวฝักบัวอาบน้ำให้ตรงนี้หนึ่งชุดครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับ ควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้ว แล้วก็หลอดไฟครับ มีระบบ floor drain ให้นะครับ นี่คือในห้องแรกครับ ส่วนห้องที่สองครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับ แต่ประตูจะเปิดไปทางฝั่งนู้นครับ ก็มีอุปกรณ์ครบให้เหมือนกันนะครับ หลอดไฟพัดลมดูดอากาศ ราวแขวนผ้า กระจกเงาเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวฝักบัวชำระฝักบัวอาบน้ำครับ สุขภัณฑ์ ระบบท่อระบายน้ำ แล้วก็กระเบื้องปูด้วยแกรนโต้ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ นี่คือรายละเอียดด้านหน้าที่เป็นด้าน สองเมตรห้าสิบ ของตัวตู้ใบนี้ครับ มาดูด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้า อันนี้เรา test ไฟนะฮะ แบบกันน้ำ แล้วก็ด้านหลังครับจะมี partition ก็คือตัวผนังกั้นนะฮะ ผนังกั้นนี้ก็จะเป็นสำหรับกั้นตัวโถสุขภัณฑ์ชายนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังมีให้สองชุด แล้วก็มีระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกก็สามารถจำน้ำเข้าน้ำออกตามนี้ได้ทั้งหมดครับ มีให้สองชุดนะครับ แล้วก็นี่คือพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีฝาครอบ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ห้องน้ำทั้งสองใบจะเหมือนกันครับ สเปค จะมีทั้งหมด สิบหก ใบนะครับ ก็ไปชุดแรกก่อนนะครับ สอง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทยอยไปกันอีกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังทีประกอบ อันนี้มาเช็คความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะออกคืนนี้ครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้ห้องน้ำแบบแบ่งเป็นสองห้อง หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับ ตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปแบบแบ่งเป็นสองห้อง จัดส่งที่มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ